ความรู้คู่คุณธรรม นำจิตอาสา Welcome to ผดุงนารี School ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่โรงเรียนผดุงนารีค่ะ
โรงเรียนผดุงนารี ประกาศรับสมัครนักเรียนเข้าศึกษาต่อ ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ประเภทห้องเรียนพิเศษวิทยาศาสตร์ คณิตศาสตร์ เทคโนโลยีและสิ่งแวดล้อม เอส เอ็ม ที อี และห้องเรียนพิเศษวิทยาศาสตร์ คณิตศาสตร์ กิฟเต็ด สมัครด้วยตนเอง ณ โรงเรียนผดุงนารี จังหวัดมหาสารคาม ระหว่างวันที่ แปดถึงสิบสอง กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ประเภททั่วไป ชั้นมัธยมศึกษาปีที่หนึ่ง และชั้นมัธยมศึกษาปีที่สี่ สมัครในรูปแบบออนไลน์ หรือสมัครด้วยตนเอง ณ โรงเรียนผดุงนารี ระหว่างวันที่ สิบเก้าถึงยี่สิบสาม มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเก้าแผนการเรียนระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนปลาย ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า โรงเรียนผดุงนารี เปิดแผนการเรียนสำหรับนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาตอนปลาย ดังนี้ หนึ่ง แผนการเรียนคณิตศาสตร์ วิทยาศาสตร์ ประกอบด้วย ห้องเรียนวิทยาศาสตร์พลังสิบ ห้องเรียนเตรียมแพทย์ โครงการห้องเรียนเครือข่ายพันธมิตร กับสถาบันการจัดการปัญญาภิวัฒน์ พี ไอ เอ็ม หลักสูตรเตรียมวิศวกรรมศาสตร์ และนวัตกรรมการจัดการเกษตร หลักสูตรศิลป์ธุรกิจอุตสาหกรรมบริการ การบินและการโรงแรม สอง แผนการเรียนภาษาสังคมศึกษา ประกอบด้วย ห้องเรียนนิติศาสตร์ โครงการพรีดีกรี ร่วมกับคณะนิติศาสตร์ มหาวิทยาลัยราชภัฏมหาสารคาม โครงการห้องเรียนเครือข่ายพันธมิตร กับสถาบันการจัดการปัญญาภิวัฒน์ พี ไอ เอ็ม หลักสูตร ศิลป์การจัดการธุรกิจการค้าสมัยใหม่ สาม แผนการเรียนศิลป์ภาษาจีน โครงการห้องเรียนเครือข่ายพันธมิตร กับสถาบันการจัดการปัญญาภิวัฒน์ พี ไอ เอ็ม หลักสูตรศิลป์ภาษาจีนเพื่อธุรกิจ สี่จุดศูนย์ สี่ แผนการเรียนศิลป์ภาษาเวียดนาม ห้า แผนการเรียนศิลป์ภาษาญี่ปุ่น โครงการห้องเรียนเครือข่ายพันธมิตร กับสถาบันการจัดการปัญญาภิวัฒน์ พี ไอ เอ็ม หลักสูตรศิลป์ภาษาญี่ปุ่นเพื่อธุรกิจ สี่จุดศูนย์ หก แผนการเรียนศิลป์ภาษาเกาหลี เจ็ด โครงการห้องเรียนพิเศษวิทยาศาสตร์คณิตศาสตร์ เทคโนโลยีและสิ่งแวดล้อม เอส เอ็ม ที อี ค่ะ
ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รั้วกรมท่าฟ้า แล้วพบกันค่ะ